สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานฮอลแลนด์ค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้าหลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปไปโดนเลยนะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเด็กๆก็ปิดเทอมเดี๋ยวจะมีคลิปมาฝากด้วยนะคะแล้วอย่างพรุ่งนี้พวกเราจะไปสวนสัตว์ด้วยเดี๋ยวถ่ายคลิปมาฝากนะคะ ค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิป แต่ว่าต่อไปนี้มุกก็จะพยายาม อย่างน้อยๆเนี่ยคลิปยาวสัปดาห์ละครั้งเดี๋ยวจะหามาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ชมนะคะ เพราะว่าก็เข้าใจเพราะว่า FC ที่ติดตามเด็กๆมานานนะคะ ตั้งแต่เราเริ่มทำคลิปนะคะ ก็ยังคงคิดถึงเด็กๆอยู่เนาะ ลิซ่าติดสติกเกอร์เหรอลูกสติกเกอร์วันอีสเตอร์นะคะ ซื้อมาให้ลิซ่าเล่น ลิซ่าชอบเล่นนะคะ ดู ใช่ไหมลิซ่าชอบติดโอ้ดูรถแครอทไงวันนี้จะมาตัดผมน้องลิซ่านะคะ ผมยาวมากเลยค่ะ ดูค่ะจะถึงก้นแล้วนะคะ ยาวมากๆเลยมุกจะตัดออกนิดหน่อยนะคะ อ่ะอ๋อหนูจะเอานี้ใช่ไหม จะตัดออกนิดหน่อยนะคะ เพื่อแบบมันจะได้แบบ ผมมันจะได้หนาขึ้นนะ เพราะว่า ตั้งแต่เกิดอ่ะลิซ่าไม่เคยตัดผมจริงๆจังๆเลยนะ นอกจาก ตัดหน้าม้าแล้วก็มีเล็มออกนิดหน่อยนะคะ เล็มตรงปลายแหลมๆแต่ว่า ไม่เคยแบบว่าตัดแบบ จริงๆจังๆสักทีนะคะ วันนี้มุกก็จะมาตัดออกประมาณ ให้มันเหลือสักกลางหลังประมาณนี้ ตรงปลายแหลมๆนี่จะเอาออก มันจะได้ยาวแบบ มันจะได้หนาขึ้น ผมยาวจริงแต่ผมไม่ค่อยหนานะคะลิซ่า ตอนนี้ผมลิซ่าก็กำลังหมาดๆนะคะ เพราะว่ามุกก็เพิ่งแบบ เพิ่งสระให้น้องนะคะ ตอนเช้านะ ประมาณนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวผมก็ยาว ตัดเป็นแบบว่าตัดเท่าๆกันดูลิซ่าผมลิซ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ยาวนะลูกเนาะไม่เป็นไรตัดออกนิดเดียวเห็นไหม ไหนๆมันเท่ากันหรือยังดูสิ โอเคอุ้ยสวยจังเลยผมใครเนี่ย ดูมันก็จะเป็นตัดตรงนะคะโอ๊ยก็ดีแล้วล่ะซ่าเนาะ เพราะว่าแม่รวบตัดรอบเดียวเลยนะคะ ไม่ได้แบบผมก็ได้ไม่ พ่อไปสระพ่อเหรอนะ เออเป๊ะแล้วค่ะ ตัด ชึบบาทเดียวเลยจ้ะ ตัดหน้ามานะพ่อ ไม่เอาดีกว่าค่ะหน้าม้าหนูมุกกลัวน้องจะเคืองนะคะ กลัวย่านน้องเคียงผม เพราะว่านางยิ่งเป็นคนชอบแบบ รำคาญผมตัวเองนะคะ เอาหมูนี่มันเป็นยาวๆเดี๋ยวดูสิ เหมือน โอเล่ขั้นโบกจ้ะจ้ะ อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันยาวๆน้อยหนึ่ง เล็มออกนิดนึง ออกนิดนึงนิดนึง ตัดออกก่อนอันนี้ เมื่อกี้คัดหูไว้ เมื่อกี้คัดหูไว้ก็เลยแบบไม่ มันก็เลยยาว มันก็เลยยาว ตรงที่คัดหู ตัดผมเสร็จเดี๋ยวจะพาลิซ่าไปซื้อด้ายนะคะ มูจะไปซื้อด้าย ไหมสีแดงนะคะ มาถักดอกกุหลาบสี่ดอกให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่ง ลูกค้าคนแรกด้วยนะคะ เป็นลูกค้าคนแรกของมูเลยนะคะ เป็นน้องเพื่อนบ้านนะคะ อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามนี่เองเนาะ เขาเป็นเพื่อนใน Facebook นะ เขาก็แบบ เห็นมุกโพสใน Facebook เขาอยากได้ นี่ขนาดยังไม่ได้แบบ ประกาศขายเป็นกิจลักษณะ ไม่ได้โฆษณาขายเป็นกิจลักษณะนะ แค่โพสต์เล่นๆแล้วก็มีคนมาสั่งนะคะ ดอกไม้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดผมน้องลิซ่าเสร็จแล้วนะคะ ไหนเงยหน้าเบิ่งกล้องกันนะเนี่ย คนสวย เมื่อเช้านี้ก็สระผม อาบน้ำสระผม แต่มูชอบผมลิซ่ามากเลยค่ะ เป็นแบบผมเส้นเล็กนะคะ เป็นผมเส้นเล็กมากเลยนะคะ เหมือนผมฝรั่งเลยนะคะ
Oh, is die kapot?
เหน็บหูก่อน เหน็บหูไว้ก่อน เพราะว่ามันยังบ่ทันได้แห้ง มันยังไม่แห้งดี รอให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวมัด เออ น่ารักอีกแบบนะซาเนาะ เอาคาดหูสิลูก ดอกไม้แม่สวยไหมลูก สวยไหม หอมดูสิ หอมไหม หอมไหม
Yeah.
เอามันหอมอยู่ติ หลอกกันหรือเปล่านี่มันหอมจริงๆเหรอ
Water, water, water. Water, water.
เเอามา เอามาก่อน เอามา เอาใส่แจกันเร็ว เอาซ่าใส่แจกัน ลิซ่าชอบดอกไหนลูก อ๋อ สีชมพูก็ต้องเป็นของหนูคือชอบสีชมพูที่สุด นี่นะคะ นี่ก็คือเป็นดอกไม้ ดอกกุหลาบที่มูถักก็คือมันจะมี2 pattern นะคะ มี pattern แบบบาน อันนี้ก็คือถัก เยอะหน่อยนะแบบนี้เพราะว่ามันมีหลายกลีบมาก อันนี้คือ pattern ที่แบบดอกไม่บานมากนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ดอกทิวลิปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่สำหรับงานถักของแม่นะคะ สวยจังเลยดอกไม้ คนก็สวย คนตัดผมแล้วสวยเลย คนตัดผมแล้วน่ารักขึ้นเลยนะ ว้าว สวยจังเลย บุ้ม
สวัสดีครับ
พี่ลูกัสตัดผมตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ เอาลิซ่าไหนหวีผมตัวเองสิ ตัดผมแล้วสวยจังเลย เออ หวีผมให้ตัวเองทีนี้ผมมาซ่าสวยไหม
เอาลิซ่าเอา
อาซ่าหวีผมให้ตัวเอง
เอา
ลิซ่าพอแล้วลูกพี่เจ็บลูก ค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็กินแกงจืดนะคะ เป็นอาหารเช้านะคะ หมูทำแกงจืดหมูสับ ให้ทานดูลิซ่าเอาข้าว พี่ลูกัสเอาข้าวด้วยใช่ไหมเดี๋ยวแม่ให้นะ
Lekker, mama.
โคตรโส อันนี้คือข้าวของพี่ลูกัส
Okay.
อันนี้ข้าวของพี่ลูกัส ลิซ่าก็เอา ข้าวผสมกับ แกงจืด ลูกัสเอาวีให้แม่นั่นน่ะ เอามา เอากินเด็กๆกินเดี๋ยว หวีผมให้ลิซ่ามัดผมให้ลิซ่าก่อนจ้ะ ลิซ่าจะกินข้าว อาหารเช้าของเด็กๆนะคะ วันนี้แกงจืดนะคะ ตอนนี้9:30นะคะ กินข้าวเช้า วันหยุดเนาะไม่ได้กินเช้ามากเนาะกินสายๆหน่อย มุกก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ มุกไปทำงาน4 วันเนาะก็ ไม่ได้แบบไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ทำผมให้ลิซ่าสวยๆไปโรงเรียนนะคะ ส่วนเดดดี้อ่ะทำได้แค่2จุกนะคะโอ้ย จนกลายเป็น character ของลิซ่าไปแล้วนะคะทรง2จุกนะคะ มัดออกมาพอดีเลยนะ ผม พอตัดผมออกก็ดูเหมือน ตัดตรงเท่ากันก็ดูเหมือนผมลิซ่าจะหนาขึ้นนะ อร่อยไหม อร่อย ลิซ่าตัดผมออกแล้วผมก็ยังแลดูยาวอยู่นะคะ แล้วก็ดูแบบเหมือน
ยาว
ยาวผมยาวลิซ่าผมยาว
ยาว
<laughs> ผมลิซ่ายาว ผมลิซ่ายาวลิซ่าผมพี่ลูกัสยาวไหม
นี่
ไม่ยาว ผมป๊าป๊ายาวไหมลูก ผมป๊าป๊ายาวไหม
นี่
นี่ป๊าป๊ามีผมไหม ไม่มี เอา ลิซ่าเอาข้าวใส่ในซุปหมดเลยเหรอลูก ถ้าจะทำเป็น ข้าวต้มก็ กินบ่อยแล้วนะคะลิซ่ากินแทบจะทุก สัปดาห์ละ3 ครั้ง อะไรมองของพี่ทำไมของพี่ลูกัสน้ำเยอะเหรอของลิซ่าน้ำน้อยไงเพราะว่าลิซ่าเอาข้าวเข้าไปใส่หมดแล้วไง
เก่า
ข้าว เดี๋ยวเอาน้ำเนาะ
นี่พวก
ลูกัสนม ลิซ่ากินนมหรือกินน้ำจะเอานมหรือเอาน้ำ
กินน้ำ
กินน้ำพี่ลูกัสเอาอะไรเอาน้ำหรือเอานม น้ำหรือนม
นม
นมโอเค
มันจะไม่นม
อันนี้น้ำของลิซ่าจ้า อ๋อพี่ลูกัสนมหมด มีนมถั่วเหลืองเอาไหมนี่ได้เซฟกันโอกะ นมวัวหมด นมวัวหมดเดี๋ยวไปซื้อเย็นนี้แหละ อันนี้มีแต่นมถั่วเหลือง กินนมถั่วเหลือง เพราะว่ามูเป็นคนชอบทานนมถั่วเหลืองนะคะ ก็เลยซื้อมาไว้ติดบ้านตลอด ลิซ่ากินผักด้วยเก่งมาก ผักชีก็กินมีหัวหอมด้วยในนี้ไม่ใช่อะไรนะต้นหอมซอย ปกติถ้าเห็นผักเขียวๆจะไม่กินแต่อันนี้ก็คือกินอยู่นะ อ่ะเอาแม่ป้อนอ่ะ ซุปน้ำซุป ซุป
Soep. Soep.
เอาลิซ่าซุปอะไรของเธอ ดูของลิซ่าแทบจะไม่มีน้ำซุปแล้ว ซุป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  อร่อยเนาะลูกเนาะ แม่ป้อนก็ได้ นี่เอาผักได้ไหม ไม่เอาผักอ่ะ
ไม่ไก่ไม่
ไม่ไก่ไม่ผัก อะไรนะคำประจำตัวลิซ่านะคะ
เต่า
ไม่ไก่ไม่ผักกินแต่ข้าว <laughs> เอาไม่เป็นไรผักนิดเดียว
ไม่ผัก
ผักนิดเดียว เอาเนี่ย เอาไก่ด้วย ไม่ใช่ไก่หมู ทุกอย่างก็คือเหมารวมเป็นไก่หมด <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ตาม แต่จะ
นม
อันนี้อ่ะ ค่ะ ตอนนี้พี่ลูกัสกำลัง
De vis is nu
อ่านหนังสือนะคะ
in een net, maar hij zit nog aan een lijn. Zie je de vis en ook de tas? In de tas zit aas. Dat was voor de vis, maar dat is niet op. Niet op.
Ja.
Er is geen aas meer.
Goed zo.
Tim gaat al om 4 uur naar huis. Daar eet hij de vis op.
Goed zo.
Ik eet geen vis.
ว้าวซูเปอร์ตอนนี้พี่ลูกัสอ่านเร็วขึ้นนะ อ่านคล่องขึ้นนะ เพราะว่าให้ซ้อมอ่านทุกวันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็พาเด็กๆออกมาเดินนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพากันเดินไปที่ร้านขายของ hobby นะคะ เกี่ยวกับงาน hobby ต่างๆนะคะ จะไปซื้อไหมนะคะ มาถักดอกกุหลาบสีแดงให้ลูกค้านะคะ 4 ดอกที่สั่งไว้นะคะ ลิซ่ายิ้มหน่อยลูก ลิซ่ายิ้มยังไงคะ ยิ้มหวานยังไงยิ้มหวานสิ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ
Lisa, waar wil je naartoe? Naar Konenburg, Lisa? Lisa, waar wil je naartoe?
เดี๋ยว พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวสวนสัตว์นะ
Lisa, naar Appie of naar de Action of naar de...
พรุ่งนี้จะเป็นวันกิจกรรมของพวกเรานะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้
Lisa, waar wil je naartoe?
จะพากันตอนเช้าจะพากันไปเที่ยวสวนสัตว์
Wat?
แล้วตอนบ่ายนะ เราจะพา กัน
Lisa wil naar de Appie.
ไปชมขบวนแห่คานาฟอร์นะคะ จะพาเด็กๆไปเก็บขนมนะคะ <laughs> เอาเสื้อไปโดนอะไรลูกัส ถึงแล้ว Do It Creative Do It Creative ร้านนั้นนะคะ ร้าน Hobby Special Sack
Ja.
สีแดง
Mama.
อันนี้เป็นแดงเข้มอันนี้ไม่เอาไม่เอา มามาเอาแค่สีแดง
Alsjeblieft, alsjeblieft, zwart.
What do you
Zwart en paars.
ฮะ
Zwart en paars. Deze.
Nee, nee, niet.
Mama, hier zit een glimmer.
โอ้ย จะเดินยังลำบากนะคะ เพราะว่าจะเดินก็ไม่ให้พี่เดิน จะต้องให้จับมือตัวเองด้วยนะ แล้วคนเข็นก็คือ ลำบากอีก เอาหยุดก่อนลูกัสเอาโต้มาลูก รถมาเห็นไหม มีรถมาไหม หยุดดูสิ ไม่มี โอเค ไป ตอนนี้ออกมาจากร้านขายไหมพรมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว เด็กๆบอกจะไปร้านแอคชั่นนะ ก็จะไปร้านแอคชั่นแล้วก็จะกลับบ้านกันเลยเนาะ <laughs> ส้นขาพี่ลูกัส
Is er s'nachts niet?
ค่ะ ตอนนี้ในเมืองก็มีธงนะคะ ธง ประดับตกแต่งนะคะสำหรับ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมีขบวนแห่คานิฟอร์นะคะ
Mama, pas op, pas op.
คานาฟอร์ต้องลูกัส คานาฟอร์
Ja, is hier niet.
ว้าว ลิซ่า กินอะไรวันนี้ลูกกินอะไร พิซซ่า หนูชอบเดี๋ยว เป่าก่อนนะลูกนะ เป่าก่อนนะมันร้อน เออ เดี๋ยวแม่เป่าให้ โอเค ปาด อุ้ย อันนี้นี่ เดี๋ยวเป่าให้นะคะ พี่ลูกัสก็ ถาดเบอเริ่มเทิมเลยนะของพี่ลูกัส พี่ลูกัสกินเป็นรสบาร์บีคิวนะคะ วันนี้แบบง่ายๆเลยนะคะ พิซซ่าของปาปา พิซซ่าของปาปาอบอยู่นะคะ มันเข้าเตาอบด้วยกันไอ้พร้อมกันทั้งสามอันไม่ได้
Kom hier eten.
Ja.
Samen eten เนอะ
Hier.
ลิซ่าไม่ขี้เหนียวหรอกอะลิซ่า
Dankjewel.
Voor jou.
ขอบคุณค่ะอย่างลูก
Dankjewel.
Alsjeblieft.
เอาสวยๆสิ ขอบคุณค่ะ
Het is heet, papa. Papa, het is heet.
Ja, 200 graden.
อะไรติด อะไรลิซ่าอะไรมา
Aan deze kant zo dicht tot
ติดนี่ อะไรนี่ อะไรนี่ ติดอะไรนี่
blijven.
ดอกไม้เหรอ ดอกไม้ติดหน้า
Dan maar blazen.
Als je groei maar.
อืม เมื่อก่อนลิซ่ากินพิซซ่าไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวนี้พอได้เล่นอะไรนะ เครื่องครัวของเล่นนะคะ เล่นแล้วแบบมีการทำพิซซ่า และตอนนี้ก็คือแบบกลายเป็นชอบกินพิซซ่าไปเลยนะคะ ลูกัสนี่คือเป็น
Ik wil pizza.
Goed zo.
พิซซ่า lover ลูกัสชอบพิซซ่า
Mama, ik wil pizza.
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวรับประทานอาหารเย็นก่อนค่ะ ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอามาให้มาม่าเหรอลูก โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานฮอลแลนด์ของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
Papa ook. Mama, papa ook.
<laughs> Papa moet ook bye bye.
Bye bye. <laughs>